สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่ที่ฟาร์มของหมูหันครับก็ต้องขอบคุณช่องบ่าวเข้มครับที่มานะครับเฮ็ดคลิปให้ครับตอนนี้นะครับหมูหันบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปมันก็คือพอผมบ่ค่อยมีเวลาว่างครับมื้อนี้นะครับผมก็เคลียร์คิวงานให้บ่าวเข้มทั้งหมดเลยครับพี่น้องครับเพราะว่าต้องการให้มียอดวิวขึ้นไปครับรอเล่นรอเล่นครับที่นี่นะครับผมก็เลยอยากจะพาพี่น้องเบิ่งว่าหมูหันนะครับก็อยากจะพาพี่น้องเบิ่งคนที่เลี้ยงควายมือใหม่นะครับที่ต้องการพัฒนานะครับเพราะบางคนเนี่ยเห็นบอกว่าควายราคาตัวละล้านตัวละแสนนะครับเราก็อยากจะเลี้ยงขึ้นเพิ่นที่นี่หมูหันเห็นแล้วว่าหลายๆคนนะครับหลังจากที่ไปเห็นแล้วว่าเขาเจ้าขายงัวควายตัวละล้านตัวละแสนนะครับเราไปหาซื้อควายคือเขาเจ้าคนว่าคนว่าหาควายแพงนะครับเพิ่นก็บ่อยากขายให้เลยไปซื้อควายที่มันถูกลงที่มันตัวเตี้ยลงขี้ไหลลงแต่ว่าให้ราคาคือราคาแพงคือเก่าที่นี่ผมอยากพี่น้องเบิ่งว่าสายพัฒนาคือการซื้อควายต้องซื้อควายที่เป็นแม่ส่งลูกครับไปเขียนไปเบิ่งว่าเป็นไงเนี่ยจริงๆแล้วแม่พันธุ์ของหมูหันนี่ครับบ่ได้มีแม่พันธุ์ที่ซื้อมาจากค่ายดังทั้งหมดเลยแต่ว่าทีนี้ผมพัฒนาโดยการที่เอาพอพันธุ์ดีๆเข้ามาคืออ่าผมนะครับก็คือเบื้องเลยว่าแม่ทุกตัวอยู่เนี่ยมันส่งลูกเก่งผมก็เลยต้องเอาพ่อพันธุ์ที่มันดีๆนะตอนนั้นมาใส่เพราะว่า แม่คมครับที่เพิ่นบอกเป็นเขาเรียกว่าเป็นผมตั้งให้เป็นบรมครูที่เป็นคนปั้นพ่อสอนควายงามนะผมตั้งให้เป็นเป็นป่าชาวบ้านเลยนะเพิ่นบอกว่าการซื้อควายต้องซื้อควายที่เป็นแม่ส่งลูกครับทีนี้ผมก็เลยคิดคำนั้นแล้วว่าตอนนั้นผมว่าซื้อควายที่แม่ส่งลูกอ้างง่ายๆนะครับแล้วก็ซื้อควายที่มันคล้ายๆว่าแล้วก็ผสมพันธุ์คือควายแต่มันดังนะตอนนั้นตอนนี้ตัวได้ดังกับผสมตัวนั้นคืออย่างผมเนี่ยจะต้องหันเก้าเจริญดังผสมเก้าเจริญครับรุ่นต่อไปก็จะผสมตัวใหม่ไปเลยพี่น้องเพื่อเป็นการพัฒนาของของเขาเนี่ยให้มันพัฒนาให้มันดีขึ้นครับพี่น้องไปให้เบิ่งควายกันพี่น้องนะครับ ตัวนี้นะครับพี่น้องตัวนี้นะครับตัวแรกนะครับเป็นควายแม่พันธุ์ของมันเองครับ ตัวนี้นะครับซื้อแม่ดาวจรัสฟ้าสูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกลบนะครับตัวนี้นะครับผม จะคลอดแล้วพี่น้องครับตัวนี้ผสมท้องใบไว้นะครับตัวนี้คือผสมหลอดท้องใบเสาแรงไว้นะครับตัวนี้นะครับกับนมลงแล้วนะครับนมลงเอ่อแล้วก็หีย่านนะพี่น้องครับนมกับลงหีกับย่านแล้วนะครับตัวนี้ขารุ่นกินน่องครับว่าจะได้ตัวผู้ตัวแม่นะครับเพราะว่าการคือลูกของเขาตัวนั้นนะครับเป็นพญาหงส์ลูกพญาหงส์นะครับเพิ่นจะว่าให้ราคาแล้วตัวนี้มันอาจจะหนักจังหน่อยนึงเพราะว่าผมปล่อยเขากันวันนี้ปุ๊บควายตัวนั้นมันผึ่งคลอดลูกไหมมันก็เลยซ้นกันเลยเป็น เลยเป็นแผลครับตัวนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะบ่เกินเดือนนี้ครับน่าจะได้กินน่องครับ ไปให้เรื่องพุ่นพุ่นที่เด็ดนะครับ
อืมเอาเดี๋ยว
มีมีควายตัวหนึ่งที่หมูหันได้ ขายแล้วนะครับไปทางพุ่นนะครับแพนกล่องไปพุ่นนะครับ ปุ๊บนะครับเดี๋ยวน้องเข้มเพิ่น แพนกล่องไปพุ่นนะครับ
<laughs> ฮะอย่างมาเมืองน้ำพี่หมูหันเนาะครับเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิพามามาเมืองมาชมอ่าควายที่ว่าเพิ่นพัฒนาพัฒนาเพิ่นต่อยอดขึ้นมานี่ล่ะ
ที่นี่ ครับ เอาตัวนี้ซื้อเจ้าสายฟ้านะครับ
นี่ครับพี่
สายฟ้า
เจ้าสายฟ้านะ
ยอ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 
สายฟ้าได้จักเดือนแล้วพี่เนี่ย
สายฟ้าเกิดเดือนมกราครับ
เกิดมกราอ่าเดี๋ยวจับไว้ก่อน
วันที่สิบหกมกรา
นี่ <laughs> เอามึง
ปึ๊บ ต้องเรียนท่านี้พี่น้องครับ
ตั้งเรียนท่านี่
คือแต่นาควายมันบอหูอะไรมาก่อนมันแขะนะครับผมสิผ้าแม่สิผ้านิ่งล้มครับเจ้าสายฟ้านี่คือเป็นลูกของเก้าเจริญนะครับเก้าเจริญนะครับนี่พี่น้องครับตัวนี้ลูกเก้าเจริญ อายุประมาณเดือนมกรานี้ประมาณเก้าเดือนเก้าเดือนกว่านะครับ
เก้าเดือนป้า
นับได้เบิ้งเขายางเข้มเขาไปเบิ้งนะครับ
นี่ <laughs>
ตัวนี้เข้มกำลังฝึกตัดต่อนะครับเอาเบิ้งตัวนี้ครับตัวนี้เบิ้งขาเขานะครับนี่นะครับ คือเบิ้งนะครับว่าเขาเพิ่งอายุเก้าเดือนนะครับตัวนี้คือเลี้ยงแบบแม่ธรรมชาติธรรมดาของเขาเนี่ยพี่น้องแต่ว่าแข้งขาไงครับพี่น้องเห็นว่า ตัวนี้คือกระดูกแข้งขาไง
อืม
แม่ของเขาสูงแค่ร้อยสี่สิบนะครับแม่เขาสูงร้อยสี่สิบแต่ว่าลูกของเขานี่ถือว่าแม่สูงลูกมา
อืม ถือว่าเป็นแม่ที่ส่งลูกมากเลยครับอันนี้คือลูกเก้าเจริญเนาะ
เก้าเจริญครับ
อ่า
เนาะ นะครับบ้าวเข้มเกาไว้นะครับที่ได้เอาไปเป็นเจ้าของจริงๆแล้วนะครับควายตัวนี้น้องเขามามาจำจองไว้แล้วพี่น้องครับตัวนี้แต่ว่ากาให้เลี้ยงเขาเดินกุมภาครับตัวนี้ครับในราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับเห็นว่าพี่น้องครับการที่เลี้ยงควายถ้าเขาสามารถพัฒนาพันธุกรรม
มาเมือง ไปแล้ว
ก็คือเปลี่ยน ควายบ้านๆของเขาเนี่ยนะครับพัฒนาคือแม่แม่ของเขาคือนี่คือเป็นลูกเบิ่มพันล้านพี่น้องครับนะครับแล้วก็เขาพันธุกรรมแม่เขาเป็นลูกเบิ่มแล้วผสมกับ ควายที่เป็นพอดีๆมันก็จะให้ลูกของเก่งครับ ตัวนี้คือแม่ สายลุงครับ
แม่สายลุงอ่านี่นะครับเนาะมึงแสดงว่า
สายลุงตัวนี้นะครับสายลุง ลูกตัวแรกครับตัวนี้สายลุงยอยอยอนะครับ ตัวนี้ผสมอีกตัวหนึ่งก็คือเก้าเจริญคือเก้าพี่น้องครับตัวนี้นะครับ
อืม
ผสมเก้าเจริญเหมือนเดิมเพราะว่าตอนนั้นมันมันขึ้นรอบแรกมันติดนะครับ ก็เลยผสมไหมนะครับตัวนี้ก็เก้าเจริญนะครับ ก็เห็นลูกตัวนั้นของเขาเก่งนะครับก็เลย ก็เลยให้เบิ้งปุ๊บตัวนี้คือเป็นควายแม่สาวลูกแรกอยู่นะครับลูกสองในท้อง
อืม
นะครับตัวนี้นะครับก็ถือว่า ผมให้เบิ้งว่าเนี่ยคือเป็นควายตัวแรกลูกตัวแรกยังสดอยู่นะครับแล้วก็ คือแข้งขาไง จุดเด่นของเขาคือว่ามันทรงลูกเก่งนะเพราะว่าพันธุกรรมเขาดีคือเขาเป็นลูกของเบิ่มพันล้านทีนี้เขาว่าใส่พอใดมันก็เห็นให้มันสามารถต่อยอดได้มานี่ครับ ก็ตอนนี้เขาท้องเก้าจะได้รอบหนึ่งอยู่นะครับคิดว่าน่าจะหันได้ตัวแม่คือสิเป็นราคาเพราะว่าลูกตัวผู้ก็ได้แข้งขาเนี่ยได้ตัวละแสนหาแล้วครับตัวนี้
ครับนี่เอาว่าย่างเมืองน้ำพี่หมูหันครับเพิ่นก็กำลัง พามาย่างเมืองย่างชมอยู่ครับของควายเพิ่นตัวนี้ ถือว่ามีจักตัวมื้อนี้
เก้าครับ
เก้าตัว
ครับ
อ่าถือว่าเป็นสายพัฒนาเนาะครับเนาะสำหรับพี่น้องที่อยากจะได้ควายใหญ่ๆแต่ว่าอาจจะงบบ่ได้หลายก็เริ่มต้นจาก
ตัวนี้
คืออย่างของพี่เพิ่นก็ได้ครับ
ตัวนี้ซื้อแม่สมใจครับ จริงๆแล้วนะครับเอ่อมันเป็นควายที่บ่สูงแต่ว่าเป็นควายสายเพชรอุดร
ครับ
นะครับก็คือว่าไงมันเป็นลูกเอ่อของเพชรสายเพชรสายเพชรอุดร มันถังบ่สูงแต่ว่าไม่ได้เคี้ยวเฉพาะเจ้าเนื้ออย่างเดียวนะครับนี่คืออ่างไงตั้งแต่เป็นควายมาไม่เคยผอม
อืม
คือว่าไงมันไม่เคยผอมแต่มันถังเตี้ยจริงๆแม่เขาสูงและใหญ่มากแต่ว่าข้อนี้บ่สูงมันถังเตี้ยแต่ว่าโดยพันธุกรรมเขาคือเป็นเพชรอุดรมันนี่มีกล้ามเนื้อที่นี่การปรับแกงผมคือถึงใส่พอที่มันสูงตอนนี้ผมอาจจะทำใส่ใส่ควายให้บิดอาจจะไปใส่เจ้าพอคุณเจ้าขุนพลหรือว่าเจ้าแมมมอสเพื่อที่พัฒนาโครงสร้างให้เขาใหญ่ขึ้น
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้เขาเด่นเรื่องเนื้อแล้วนะครับคิดว่าการเขามาดีแล้วเขาก็เลยถึงมาเด่นใส่เรื่องเขาเอิ้นว่าอ่ะ
เพิ่มความสูงเนาะ
ความความสูงเข้าไป
อ่า
แล้วเป็นควายสายตังคือเป็นควายไฮบริดก็คือเขาเสียว่าที่แรกเขาว่ามันอาจจะมีค่าแล้ว
อืม ครับ
เขาก็เลยว่าเออจริงๆแล้วมันก็ตัวนี้กับทองนะครับตัวนี้เขาเก่าเจออีกรอบนึง
อ๋อตัวนี้ได้เก้าใส่ใส่เก้าเจริญกัน
แมนครับ
อ่า
ก็เลยคิดว่าตัวนี้นะครับน่าจะพัฒนาให้มันสูงขึ้น
ครับ
คืออ่างมันใหญ่แล้วมันอ้วนไม่เคยจอยเทียครับตัวนี้
อืมแสดงว่าตัวนี้ก็ได้พันธุกรรมเรื่องเนื้อมาเนาะ
ปั๊บ กล้ามเนื้อครับ
ได้เรื่องกล้ามเนื้ออ่าเรื่องความใหญ่อาที่เสริมเข้าไปในรุ่นรุ่นลูกเข้าไป
คือจริงๆแล้วถ้าดูน้ำหนักควายตัวนี้หนักกว่าควายตัวสีสูงนี่
ครับ อืมครับผม
เพราะว่ามันอ้วนก็หันโวนะเรื่องน้ำหนักกับกล้ามเนื้อมันนะแต่ว่ามันถึงบ่สูงก็คือมันเตี้ยนะพันว่าเรื่องหันเอาเรื่องน้ำหนักเนี่ยควายตัวนี้มันจะน้ำหนักเนื้อหลายก็
ครับ อืม อ๋อครับ
ไอ้พวกเนี้ยนี่มันมันทองไอ้คอเราแต่จริงๆเราถ้าหาเอาน้ำหนักปอนต่อปอนครับ
ครับผม
ควายพวกเนี้ยจะน้ำหนักหลายก็
อืม
ไอ้พวกสูงนี่ไม่ได้กระดูก
ครับ
นะไพ่เบิ้งนะครับ
นี่นะครับเนาะก็คือเพิ่นก็พยายาม เติมเต็มเนาะครับเพราะว่าตรงนี้เพิ่นก็ได้เรื่องเนื้อเรื่องกล้ามเนื้อหยังมาแล้วเพิ่นก็สิเอาเพิ่มความสูงเพื่อให้
แมนครับ
ส่งให้ถ่ายทอดไปในรุ่นลูกของเพิ่นครับ
ครับเขาเป็นใช้ความสูงปะไปเบิ้งตั้งต่อไปไปเบิ้งควายเงินแสนหมูหัน <laughs> อันนี้มันมีราคาเพราะว่ามันเป็นควายตัวผู้
<laughs> อ่า
ลูกเก้าเจริญนะครับ
ลูกเก่าเจริญด้วยกันเนาะครับเนาะ
แมนครับ หาหน้าตัวใดบ่มีราคาเขาก็ขายในราคาเนื้อครับตัวใดมันมีราคาเขาก็ขายในราคาความงามนะครับ
อืม
คือเขาต้องพัฒนาให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ
พัฒนาให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ต่อยอดของควายเฮาเนาะเฮาก็มึงก่อนว่าตัวควายตัวแม่เฮาเนี่ยมันมีด้อยอันใดแล้วเฮาสิไปต่อยอดอันใดคือจังซี่แม่นบ่พี่
ครับ เอาตัวนั้นลูกพญาหงส์ไปแล้ว
อ่า
นะครับ
ไปแล้วนำบ่ทันดำ
บ่เป็นอย่างนี้เบิ่งลูกเทเบิ่งเพิ่งก็ได้นี่ตัวนี้ที่แรกว่าดีขายสองแสนหาได้กี่เขาขายแล้วเกิดเป็นขายตัวนี้งามครับ
ครับ อืมนี่บ่ครับลูกเทพมงคล
แมน
อันนี้เกิดจากแม่แบบจั่งใดพี่
เบิ่งเบิ่งกล่องเบิ่งกล่องครับ ไทยบ่บ่เบิ่งควายเลยถามนะหาเขาปุ๊บ นะครับตัวนี้ลูกเทพมงคลครับพี่น้องครับตัวนี้คือเอ่อแม่ของเขาคือแม่แขกสูงร้อยห้าสิบครับนะครับตัวนี้เกิดเดือนพฤศจิกานะเออเกิดเดือนตุลา
อืม ครับ
ตุลาไปพฤศจิกา แต่ว่าตัวนี้เขาได้อัตลักษณ์ความชัดเจนคือตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้องพี่น้องงามคักเลยตัวนี้นะครับขาเงาคักนะครับเบื้องแม่เขานะครับตัวนี้แม่เขาตัวนี้คือลูกของเขาอีกเห็นไหมพี่น้องการที่เอาควายไฮบริดก็คือควายที่เป็นลูกผสมจับฟาราบัตหรือมูล่ามาผ่าควายไทย
อ๋อ ครับ
เขาจะได้นี่เห็นป่ะควายไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นป่ะครับนี่
อืม
อันนี้ชื่อหมูหัน
อันนี้บ่ครับ
นี่นะจะเป็นพ่อพันธุ์อนาคตของขอกหมูหันเนี่ยคือแม่เขาสูงร้อยห้าสิบ
ครับ
วันนี้แม่เขาสูงร้อยสิบแล้วลูกเขาก็น่าจะไงแต่นี่คือพึ่งคลอดนะครับ
อืม
น่าจะงามมาคักกับตัวนี้คิดว่านะพอเขาเลี้ยงหันเขาเลี้ยงดีเพราะว่าแม่เขาพันธุกรรมดีเพราะว่าควายลูกผสมมันจะเด่นเรื่องน้ำนม
อ๋อ
นะครับน้ำนมเขาจะดีนะครับเขาก็เลย คิดว่าตัวเนี้ยนะจะเป็นพ่อพันธุ์ที่เป็นสายต่างเข้าไป
ครับ
พอนี่พวกนี้ตลาดไม่ได้ลูกเพชรอุดรลูกเก้าเจริญครับลูกนั้นลูกนี้ปุ๊บ มันนี่มาเจอลูกหมูหันเข้าไปนะครับ
อ่า
สายต่างเพราะว่านี่คือเป็นลูกจากควายไฮบริดเลยนะเพราะว่าเบื้องแล้วนะมันจะมันจะง่ายเกินแม่เพราะว่าควายพวกนี้มันจะง่ายเกินแม่เกินพอ
สายต่าง อื
เพราะว่ามันเป็นควายลูกผสมแต่ว่าที่นี่นะครับอ่านี่คือลูกตัวที่สาม
ม อ่า
ตัวที่สามแล้วตัวที่สี่แล้วเนี่ยตัวนี้
แสดงว่า
หนึ่งสองสาม
อ่าสี่
ตัวที่สามแล้ว นี่ตัวที่สามตัวนี้
อืมสามบ่ครับ
แมน
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นควายลูกครึ่งกันนะที่มีอ่าพันธุกรรมทั้งอิหยังก่อทั้ง
มูรา
มูร่าบ่
แมนครับเบื้องข้างเขาครับเบื้องหน้าแต่ว่าเขาหังเป็นมูราที่บริเลือดเลือดสูง
อ่า อ่า อืม
ถ้าว่าเขาเป็นควายไทยแล้วเพราะเขามีตาแต้มแล้วเห็นปะ
ครับ อ่า
เขาเป็นควายที่มีลักษณะควายไทยแล้วนะครับ แล้วอาจารย์ต้องบอกว่าถ้าควายที่สามารถดูพัฒนาเป็นควายไทยได้คือดูดูปากของเขาถ้าปากมีสีขาวแสดงว่าเขาเสียลูกเป็นควายไทยในอนาคตนะครับ
อืม อ๋ออยู่
พัฒนาไปแล้ว
อยู่ไอ้ตรงตรงแต่ข้างมันบ่
ใต้ปากข้างเขามันจะเป็นสีขาว
อ๋อครับ
นะครับ ประมาณนี้ไปให้เบิ่งควายหน่อย คือว่าไงว่าตัวนี้นะครับก็มีบ่หลายตัวหรอกเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับ ก็มีคนมาให้ราคานะครับเอ่อมีคนถามหมูหันว่าอยากเห็นหน้าผู้ให้ราคา
<laughs>
มาเบิ่งอยู่นะหมูหันครับผมเสียให้เบิ่งว่าเขาเจ้าให้ราคาอีหลีครับแต่ว่าผมให้ได้ขายซื้อผมไม่มีขอกผมมันเต็มอยู่ ก็เลยบ่ได้ขายเลยให้ในเดือดร้อนนะครับจริงๆแล้วผมเดือดร้อนผมก็ขายข้าวเดียวแหละครับพี่น้องนะครับมันอยู่ที่ว่าเขาเดือดร้อนเดือดร้อนตัวนี้คือลูกของพญาหงส์
อ่า
อันนี้เกิดเดือนพฤศจิกาปลายธันวานะครับ ตัวนี้นะครับลูกพญาหงส์ ตัวนี้นะครับขายไงครับตัวนี้นะครับ จริงๆตัวนี้เกิดหลังลูกของเทพมงคลหนึ่งเดือนแต่ว่าสูงใหญ่กว่าเทพมงคล
ใช่ครับ สูงสูงใหญ่กว่าเพราะว่าเพิ่นก็มีพันธุกรรมจากอันนั้นมาเนาะจากทางแม่เพิ่นมา
อืม นี่ครับแม่เขา
อ๋อนี่บ่
แม่ครับแม่เขาโตแม่ดาวจรัสฟ้านะครับ
แม่ดาวจรัสฟ้า
นี่ตัวนี้คือเป็นลูกของพญาหงส์นะครับ
ครับ
อ่ามีคนมาเบิ่งว่าบางคนกับมักก็คือมักในพันธุกรรมของเขาว่าพญาหงส์ในลูกเขาถ้าหันลูกให้มันใหญ่มันจะใหญ่ไปเลยนะครับแล้วที่นี่
อืม
บางคนว่ามันได้สมเงินนะครับมันได้สมราคาแต่ผมก็คิดว่าผมจะเลี้ยงไปให้มันใหญ่ก่อนจากอายุสองสามปีเขาจะได้เห็นพัฒนาการของเขาว่าที่ใหญ่ส่ำใด พอตอนนี้คือเขาเพิ่งอายุปีเดียว
อืม ครับ
อ่าหนึ่งปีมีโอกาสแง่ในก็นี้อีกเพราะว่านี่คือเพิ่งอายุปีหนึ่งแล้วมันถึงสามารถเต็มควายคนนี้
ครับ
ตอนนี้มันท่านได้มองเขาได้ออกว่ามันที่ใหญ่บ่ใหญ่แมนบ่เข้ม
แม่นครับ เอาพี่คันถ้ามึงควายนี่มึงจากจั่งใดพี่ว่ามันสิใหญ่ไปหน้าหรือว่ามันบ่ใหญ่
เอ่อเบิ่งจาก
มีหม้องสังเกตบ่
พ่อกับแม่นะครับตัวใหญ่เบิ่งพ่อแม่แล้วก็พ่อแม่พันธุกรรมของเขาแล้วก็ที่สองคือไอ้บ่ฮู้นะเบิ่งว่าขนมันเหลี่ยมนะ
ครับ ขนมันเหลี่ยม
ขนมันเหลี่ยมมันกินแล้วมันผุๆแต่เบิ่งตัวนี้ไอ้เบิ่งแล้วว่ามันอาจจะเพราะมันขาไงครับ
อ๋อ ขาใหญ่แล้วก็ช่วงข้อขามันเนาะ
ครับ
แต่ว่าที่สูงนี่ใหญ่ไปได้อีก
แม่ครับก็คือขามันไงแล้วก็ขามันก็ยาว
ครับ
ยาวกว่าควายปกตินะครับหลายหลายตัวแต่ว่า
อืม อ๋อ
เข้มร่องกัน ซูมเข้าไปเบิ่ง
เนาะ
นะครับเนี่ยซูมไปเบิ่งเขาว่าเขาอันว่าอยากให้เขาไปไกล อันนี้เคยเห็นเลยนะครับขาใหญ่ที่ว่าควายตัวผู้
ครับ
หน้าตานี่คิ้วงามครับตัวนี้คิ้วงามแล้วก็ลำโตดีนะครับตัวนี้
อืม
คือว่าไงว่าตัวนี้ค้านเขาก็ใหญ่
ครับ
หันห้าบางเทือเขาคิดว่าเป็นตัวผู้แหละนะครับบางเทือหันว่าเห็นแต่ว่านี่คือเขามีโอกาสที่ใหญ่เพราะว่าค้านค้านกระดูกเขาใหญ่นะครับแล้วก็แข้งขาเขาใหญ่สำคัญควายตัวผู้นะ
อืม
มีโอกาสที่ใหญ่ตัวนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าถามว่าหาตัวเนี้ยหาขายผมก็ห้องไว้ในราคาสี่แสนครับถามว่าเพิ่นว่าได้ขายได้บ่กับว่าได้ขายพอห้องไว้บ่ได้ขายเพราะว่าตอนนี้คือเขาคิดว่าเขาเสียเบิ้งพันธุกรรมเขาว่าเราต้องการเป็นแม่บล็อก
อืม
ที่ห้องไว้ในราคาสี่แสนเนี่ยห้องไว้เพื่อบ่ให้คนมาซื้อแล้วเขาจะได้เก็บไว้ถ่ายเลี้ยงต่อเพราะว่าควายสองตัวเนี้ยจะเป็นควายแม่หลักในคอกต่อไปเขาเรียกว่านี่คือควายที่พัฒนาไปแล้ว
อ๋อ ครับผม
เขาต้องการเอาเป็นแม่บล็อกในคอกเขาให้มันในรุ่นต่อไปให้มันใหญ่ขึ้นเพราะว่าเขาพัฒนาหัวตัวนี้ลูกตัวใดแม่ใดตัวใดปุ๊บเขาสามารถไล่สายใดต่อไปเขาจะใส่พอใดทั้งสิ้นนะครับประมาณนี้
อ๋อ ครับ อืม
ครับ
นี่ละ
อันนี้คือให้เห็นคร่าวๆแต่ว่าตัวนี้งามหันเบิ้งที่แรกตัวนี้สิงามก็
เออ
เพราะว่าตัวนี้มันจะมันจะเนื้อเต็ม
แม่นงามครับ เนื้อเต็มแล้วก็สะอาดมา
ขาวสะอาดเนาะ
และแม่นครับมึงเหมือนกับว่ามันสิมึงไอ้มึงไอ้ง่ายไหมเพิ่นเอิ้นว่า
ครับตัวนี้ตาแต้มไงครับ
<chuckles> แม่นครับตาแต้มใหญ่ครับ
อ่าตัวนี้ตอนอายุเขาแค่สามเดือนเขามาให้ละสองแสนห้าครับผมบอกก็ได้ว่ามีซื้อฟาร์มอยู่นะครับเอ่อที่มาให้ตอนนั้นแต่ว่าตอนนี้ท่านได้ขายหรอกครับเพราะว่าคนบอกว่าหาน่าจะขายบอกคนผู้แรกนะครับ
อืม ครับ โอ้
แต่ว่ากับตอนนี้คือเก็บไว้ก่อนเพราะว่าแม่เขาสูงร้อยห้าสิบ
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นลูกของเทพมงคล
ครับผม
นะครับแล้วแม่เขาเป็นควายเอ่อลูกผสมเขามีโอกาสที่จะสูงใหญ่กว่าแม่ พอตอนนี้เขาเลี้ยงแล้วเขาหูระบาตัวเนี้ยมันขายเงาว่าเข้มว่า
อืม ใช่ครับ ขายาวโดดเด่นแล้วก็เรื่องอ่า แข้งขาก็ถือว่ามาใหญ่ครับ มาใหญ่มาดีมาเต็มเลยล่ะ
เอานี่เปรียบควายสองตัวนี้นะครับควายตัวลูกของเทพมงคลเนี่ยเกิดเอ่อเกิดหลังเอ่อเกิดก่อนควายตัวนั้น
อืม ครับ
แต่ว่าหน่อยก็ควายตัวทีเป็นลูกพญาหงส์เห็นไหมดูขาเทียบขาเลยเห็นว่า
อืม ครับ แม่น
ขาควายตัวนั้นจะง่ายก็เห็นว่าลูกพญาหงส์จะง่ายก็ถูกเทพมงคลเลย
ใช่ครับ
เทพมงคลคือยาวสูงยาวแต่ว่าขาไม่ใหญ่แต่ลูกพญาหงส์คือกระดูกใหญ่ขาใหญ่
อ่ากระดูกใหญ่ขาใหญ่แม่นครับ
แม่นบ่ แต่ว่าคือยังควายตัวนี้มันตัวน้อยแต่มันว่าน้อยเพราะว่าเขาต้องพัฒนาโครงสร้างเข้าไปก่อนมันสิพัฒนากระดูกโครงสร้างเขาให้มันใหญ่ไปก่อนแล้วเขาจะสิเพิ่มกล้ามเนื้อ
อืม อ๋อครับ
ตัวนี้นะครับของพญาหงส์นะเพราะว่าพอยังปั่นมาวนหลายรอบแล้วนะครับจริงๆแล้วแล้วได้ไปหลายรอบแล้วแต่ว่าผมว่าขายให้ผมบอกว่าเฮาได้มาเอาของกันเถอะนะครับเพราะว่านี่แต่ว่าหันที่ไปสนามประกวดเนี่ยมาจูงผมไปได้ผมไม่จูงเอาไปใส่เขาสนามประกวดได้ครับ ก็สองมันนี่แหละถือเพราะ ควายสองตัวนี้แหละพ่อสิได้อ้างงูได้ว่านี่ควายหมูหันนะครับ <laughs> เพราะว่าจริงๆเราตัวอื่นก็มีตัวมีตัวโชว์ครับเพราะว่าเนี่ยผมเลยอยากจะบอกพี่น้องว่าการซื้อควายเนี่ยเขาต้องซื้อแม่ส่งลูกครับแล้วก็เลือกพ่อพันธุ์ดีๆนะตอนนั้นว่าพ่อพันธุ์ไหนที่มันส่งลูกเก่งๆนะก็ยังพญาหงส์เนี่ยผมบอกแล้วว่าแทงลูกเก่งเทพบางคนนี่ก็ถือว่าผ่าน
อืม
ผ่านว่าเข้ม
ผ่านครับพี่
นะถือว่าผ่าน
การส่งลูกนะจากแม่
นี่แม่นี่ส่งลูกเทพบางคนถือว่าผ่านเลยนะครับ
แม่นครับ
แล้วก็ตัวนั้นก็คือเก่าเจริญก็ถือว่าผ่านตัวผู้นะครับก็ถือว่าไงเพราะแนวควายแต่ท่านได้ผ่อนแค่เก้าเดือนก็ถือว่าง่ายขนาดนี้นะครับ
ก็ อืมโดดถือว่ามาโดดเด่นมาทุกตัวเลยเนาะก็ถือว่าเป็นการพัฒนา จากการอ่า ที่มีแม่แม่พันธุ์เนาะ
ครับจริงๆแล้วเขาใส่เวลาใส่เวลาในการพัฒนา
แล้วก็เติมเต็ม
จริงๆแล้วพี่น้องครับถ้าผู้ใด ว่าใจห่อนเนาะนะครับต้องการพัฒนาผมคิดว่าเขาหาควายแม่บานๆมากก็ได้พัฒนาไปเรื่อยๆเพราะว่าเพื่อเป็นการลดต้นทุนครับลดต้นทุนนะครับจะไปเรียนเห็นช้างขี้อย่าขี้ตามช้างตอนนี้ผมเลี้ยงได้เพราะผมซื้อไว้แต่ตอนราคายังไม่แพง เป็นป่ะครับพนักต้นนี้นะผมขายตอนนี้ผมหมดหนีเลย ถ้าผมขายควายนี่ครับผมหมดหนีหมดสินนะผมสบายเลยแต่ว่าผมคิดว่าผมตอนที่ผมซื้อมาราคาที่ผมซื้อมันยังไม่แพง ผมยังเลี้ยงได้นะแต่ว่าถามว่าผมขายตอนนี้ผมก็เป็นเศรษฐีนี่ครับเพราะว่าแต่ละตัวมีราคาหมดแล้วนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับให้ศึกษานะครับอย่าเชื่อว่าเขาเป็นครูอย่าเชื่อว่าเขาเป็นหมูหันได้เชื่อว่าเขาคือผู้ใดมีชื่อเสียงนะครับให้เบิ้งโดยสายตาของว่าสื่อไปแล้วสามารถต่อต่อยอดได้บ่ บ่มันว่าซื้อแล้วนะครับก็เอาไปแล้วไม่หอดใจของแล้วก็ไปต่อยอดบ่ได้ประมาณนี้ครับ พี่น้องครับถ้าผู้ใดนะครับต้องการที่มาเยี่ยมชมฟาร์มหมูหันครับตอนนี้ถือว่า พร้อมที่พี่น้องมาเบิ้งแล้วเพราะว่าตอนนี้ถือว่าระบบก็เริ่มจะเข้าระบบแล้วถึงจะบ่งามคือขอบผู้อื่นพี่น้องครับแต่ว่าก็ให้พี่น้องว่าอะไรเบิ้งความรู้ว่าตอนนี้นะผมเปลี่ยนหน้าเขาเป็นแปลงหญ้าครับแล้วก็ตอนนี้ผมไม่ได้ขายวัวขายควายแต่ผมขายหญ้ากิน พี่น้องรู้ว่าผมขายหญ้ากิโลละบาทผมขายหญ้ากิโลละห้าบาทเขานี่กิโลละห้าบาทเท่ากันผมขายหญ้าเท่ากับขายข้าวพี่น้องครับผู้ใดเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับอ่าตัวเนี้ย ปีหน้านะครับผมบอกเลยว่าให้เปลี่ยนแปลงนาข้าวเป็นแปลงหญ้าแล้วก็มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วไปตอบโจทย์ให้พี่น้องได้ได้ขายงัวขายควายในราคาที่มันสูงขึ้นหันว่าบ่ได้บ่มีเงินซื้อซื้อเขากินกะแบ่งควายงัวตัวหนึ่งไปขายไปซื้อเขากินผมว่าได้หลายแน่นอนครับและกะโทรได้สนใจอยากมาเยี่ยมผมผมนะครับผมก็อยู่ที่ หมูหันฟาร์มอยู่ที่ บ้านหนองโกครับตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับโดยติดต่อเบอร์โทรเข้ามาคือเบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ดครับเบอร์โทรนะครับเบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ดครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ